ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับ อยู่ผมเอง
กูก็เป็นคนแก่สติเลอะเลือนที่ขายของเฉย
ก็นั่นแหละครับผม เรามาต่อกัน part ที่แล้วกันดีกว่า ผมติดเกมนี้มากเลย <coughs> ตัวไหนดีวะ ซุปเปอร์นินจา ซุปเปอร์ชาร์ป ซุปเปอร์ชาร์ปแล้วกันนะ ภาคตอนที่แล้วเราเคยเล่นหรือเปล่า ตอนที่แล้วน่าจะยังไม่เคยเล่น เดี๋ยวผมมาเล่นซูเปอร์ชาร์ปให้ดูครับ ก็เป็นแบบนี้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เรามาเล่นจบ chapter แรกก่อน โอ้ ทำอะไรให้ดูครับผม <laughs> เป็นชิ้นชิ้น <coughs> เฮ้ย เพื่อน เยือก โอ้โห เหลือแต่คอ อือหือ โอ้โห จิต ตัวสีม่วงๆ เราทำอะไรไม่ได้นะ มันปัดทิ้งหมด กว่าจะตายครับผม <laughs> ผ่าครึ่ง โอ้โห วิชา เฮ้ย มือจะหลุด โอ้โห จะตัดหัวสักหน่อย ผ่ากลางครึ่ง ตกมาตายหมดจุก อือหือ หล่นปาก อาจจะมีความรุนแรงนะ เออ จิต เออ ดาบแมน โอ้ ท่านผู้ชมครับ มาดูความสวยงามของ มาดูความสวยงาม มาดูความสวยงามกันดีกว่าครับ มาดูความสวยงามกันดีกว่าครับท่านผู้ชม โอ้โห แหลกมาก อือหือ แหลกจนมีโฆษณาเด้งขึ้น โอ้โห อันนี้ อือหือ <laughs> ตูดแตก อือหือ ขาหักไปซะ แทงหัว มันหล่นทับหัวเลยเหรอ สวัสดี ก็คิดว่า <laughs> แตกไปสิ มันต้องใช้แบบนี้นี่หว่า ที่ผมลองคิดช้านี่ผมเรียนอยู่นะครับผม กับต้นด้วยครับ เลฟอเนีย ก็คุณผู้ชม มาดูความสวยงาม แม่พลังนี่สุดยอดจริงๆตัดแค่เส้นผมมันก็ตายแล้ว เช็ดเกี่ยวมัน ผมรู้ละต้อง ตัดส่วนนี้ แค่โดนผมมันก็ ชิด เหยียบเต็มเต็มหน้าเลย วิ หั่นครึ่ง วิ แม่ ขอโทษดีครับที่ตัดแต่มันมีเรื่องยุ่งครับผม มา ไปครับผม กินเลยต้อง สบาย โอ้เดี๋ยว กดตัด ขามันดิ เดี๋ยวผมจะแคสเกมอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวถ้ามันชมเบื่อ ตกหัวไอ้ล้นโอ้ยไอ้ล้นไม่ตาย เดี๋ยวก็นะผมจะแคสเกม Roblox แต่ผมไม่มีไม้ต้องอัดในโทรศัพท์เอากัน ดี เดี๋ยวผมไม่แต่ผมไม่มีไมค์แต่เดี๋ยวผมจะอัดในโทรศัพท์เอาแล้วกัน มา ทีอย่างงี้ได้แล้วไอ้นี่ <laughs> ยืนนิ่งสิ ผมรู้ เทคสองเทคสามผมรู้เทคนิคมัน ตัดตัวทีมันออก ไม่ตาย ล้มขนาดนั้นละ โดนตอกแน่ ค้อนทอง ค้อนทอง แล้วต้องเล็งยิงไปตรงนั้นนะ ตัดคอเลย อือหือ กัน โง่เฉย แบบนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว เอ๊ะ ฉลาดว่ะ ฉลาดจริงๆว่ะ ฉลาดจริงๆว่ะ เส้นผมเล็กๆก็ตายได้ เป็นรูปเมาส์ด้วยนะ อ้าว เส้นผมมาล่องหน นี่ไม่ต้องทำหน้า มา ต่อยหัวทีเดียวร่วง อย่างนี้ซุปเปอร์ฮีโร่ก็เอาอยู่อะ ก็นี่ไงซุปเปอร์ฮีโร่ งงเอง ตกมุกเอง งงเอง อึ๊บ มันต้องแบบผ่าแบบนี้ ต้องแบบนี้ เอ้า What the เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> อีกาจิโนโกคุ เฮ้ย โอ้ my god เป็นเสี่ยงๆเลยโคตรเทพ ไอ้ร้อนตาย แค่แบบนี้ก็ง่ายดายพอสมควรนะครับผม ตัน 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 ตุน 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 เป็นไงครับท่านผู้ชม ผมเก่งไหมล่ะ ผมไม่ได้เติมนะ แค่ปิดเน็ตเฉย เอ้ย มาดูกระบองไหม ตายทั้งคู่ แค่อะไรเล็กๆหล่นใส่หัวไม่ได้เลยหรือไงฮะ อือหือ お前はもう死んだよ イオニก ว้า ว้า お前はもう死んだよ อือหือ เดี๋ยว เมื่อกี้มันเด้งใส่หน้ามันเหรอ เตรียมบอย เตรียม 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 เตรียมบอย เตรียม บายบาย ลืมไป ได้ครับผม ไอคลิปเกมนี้มันน่าจะยาวหน่อยอะ เออ คลิปเกมนี้มันยาวอะ เออ ผมน่าจะตัดเยอะมาสมควรเลย เอาไป เอ้ย โดนเต็มเต็ม มันกี่นาทีแน่ เดี๋ยวผมจะสปีดรันเลย เออ คือหัวโขกทีเดียวตาย วัดแต่ เล่นแช็ปเตอร์แรกก่อนละกัน เพราะคนดูไม่เคยเห็นมารีวิว จริงๆ มันไม่ถึงตั้งหนึ่งระยะ ไอ้นี่ไม่ใช่หนึ่งระยะแล้วนะ ต้องตอกตรงนี้ไปเสร็จแล้วก็ปุ๊บ ตอกตรงนี้ไปเสร็จแล้วก็ โอ้โห ผมใช้สมาธิเงียบ จะเงียบนิดนึง เต็มเต็มเลยนะ กับผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน อัดมา 12 นาทีแล้ว เดี๋ยวตัดจะยาวเอา ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม